แต่ลูกอีก85คนในห้องนี้เป็น O ลูกเป็นยีนด้อย ลูกเป็นไอ้น้อยไอ้น้อยลูกเป็นไอ้น้อยไอ้น้อย ลูกต้องเจียมตัว แต่ยีนเด่นข่มยีนด้อย บางคน ลูกอาจจะเป็นยีนเด่น ปลอม เพราะคนเป็น A ลูกอาจจะเป็น IA ไอ้น้อยก็ได้ และลูกคนเป็น B ลูกอาจจะเป็น IB ไอ้น้อย แต่ลูก7คนเมื่อกี้ลูกไม่มีโอกาสเป็น IA IB ไอ้น้อยนะคะ เพราะ อวัยวะในตัวเรามี2เพราะทุกอย่างครึ่งหนึ่งมาจาก พ่อใครตอบเพื่อนพ่ออีกครึ่งหนึ่งมาจากแม่ ทุกอย่างต้องมาจากพ่อครึ่งแม่ครึ่ง ลูกครับถ้าลูกเป็นอย่างนี้พ่อแม่เพื่อนพ่อนะครับ ดังนั้นลูกจ๋า หมู่เลือดจึงสามารถหาความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ แต่วิทย์ปัจจุบันเป็นวิทย์ประยุกต์พราม พ่อเป็น A แม่เป็น B ลูกเป็น O พ่อเป็น A แม่เป็น B ลูกจะเป็น O แปลว่าพ่อต้องเป็น IA I น้อยแม่ต้องเป็น IB I น้อย โจทย์ถามว่า ลูกคนต่อมา ครูถามลูกเป็นเด็กรุ่นใหม่การจะมีลูกคนที่สองคุณพ่อคุณแม่ต้องมีกิจกรรมใหม่ไหมลูก มีก็เริ่มประกอบกิจกรรมกันใหม่ตลอดพร้อมอาขาก่อนอาขาก่อน แยกเห็นไหมแยก ปุ๊บไป หน้าหน้า IA IB ลูกคนแรกจะมีโอกาสเลือดเป็น AB อย่าใช้คำว่าลูกคนแรกต้องใช้โอกาสของลูก ต่อไปลูกโอกาสที่2 IA I น้อยเด่นข่มด้อยเป็น A หลังหน้า เด่นข่มด้อยเป็น B หลังหลัง I น้อย I น้อยเป็น O ลูกดูบ้านนี้ ลูก ศูนย์รวมเผ่าไทย เห็นไหมครับ เหมือนคอนเซปต์จังหวัดเราเห็นไหมลูกที่จังหวัดที่มีหลากหลายชาติพันธุ์บ้านเราจึงมีหลายหมู่เลือดไม่ผิดหลายเชื้อชาติเห็นไหมลูกนี่แหละคือความหลากหลาย นะครับ เอ๊ะแต่ลูกคนแรกเป็น O ไปแล้วคนที่สองเป็น O ซ้ำได้ไหม ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเป็นพี่คนโตเป็น O บอกน้องว่าห้ามเลียนแบบไม่มีความคิดสร้างสรรค์ จำไว้นะ ดังนั้นคำตอบจึงตอบข้อ5ข้อสุดท้าย นะครับ การที่เราจะรอดหรือไม่รอดบนโลกนี้ นี่คือยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งมวลมนุษยชาติ ของชา ดาวิน ชาญดาวิน ผู้เชื่อในยีราฟ อดีต